งลูกพี่มันสิมีเพียง
เอออย่าบอกอย่าว่าเล่าอย่าว่าเล่า
กิน กิน
กินแม่งกินนุ่นกับลอยขี้แตกอยู่
ไป
<laughs> ใจว่ายัง
ไปนี่
เจ้าไปเตะหรือแม่งกินนุ่นอ่ะ
เฮ็ดเพียงอันนี้ เฮ็ดเพียงอันนี้ไปหนีเบิ่งกันหน้าเฮา
แม่หมากนี่คือบ่เนี่ย
ไปหนีเบิ่งกันหน้าเฮา
อย่าเปิดรถหน้าไทยน่ะ
ว้ายเสวนาตี เข้ามาแดก
โอ้ไล่กินโลดแล้ว
นี่เนี่ย
นั่นน่ะ
โอ้มาดีมาดีมาดี
โอ้เอ้ากินเสยว่ะกินเสย กินเสยว่ะ
อ้าวมาคือเป็นนาทีละบาท
เอา
เอา อัดไว้รวดอาจารย์ คือมันยาคาไหม
เอา
เอาดีๆเอาดีๆไปทางไหน
กระตุ้นนะกูจะมากูเห็นยังเอาโอ้มึงนี่เนาะ
เออบ่
เนียน
บ่กินแม่นบ่บ่ให้กินแม่นบ่บ่ให้กินก็บ่กินเด้อเออเอาฮอต เฮ็ดเพียงอันนี้
เขาฮอตนี่
โอ้ยเราบ่คิดเด้เนาะ
ขาเลย
อืม
ยังสิยางอยู่ อยู่ไสวะ
นี่วันนี้วันนี้
มันสีขาวมันสีขาว
ขาจังไหนหมดตัวเดียวนึงอ่ะ
มันขายกินน้ำเสมอเลยเนาะโอ้ย
เออ
โอ้
เอาที่ละย่างที่ละ
เสมอ
เอาแม่นั่นเข้าตานี่เพ่คนใด
ไม่ติดเนี่ย
เอา
อ่ะ
เอาไปนิดนึง เอา ไปนึก ไปหลวงมาบอกไปนึกไว้แม่ เจ็ดสามเลยเนี่ย
บอกไว้แม่กินข้อมึง
นี่นี่
แหลกก่อน
นี่ มึงสิไปไหนกูเข้าไปนี่
เข้าไปนี่
นั่น
ยิงอยู่
ได้ก็
กิน
ไปไอ้เขียดมึง
ไปฮอตเนาะ
เขายังฮอต ฮะ เข้าตัวนี้ได้ฮอตอ่ะไป
ยิงแต่นกเลย
ไปกัน
เข้ากินข้อมึงเนี่ย มึงไปใส่
เดี๋ยววิ่งหนีกระเจิงร้อนของเจอ
แน่นอน
เอากูกินข้อมึงเนี่ยมึงไปใส่
ไปใส่
ฮะ
ไปกินกัน
กินบ่ กินตัวนี้เนี่ย
กินเนาะ
กินตัวนี้เนี่ย
ไปเขาฮอต
เอาไปดิ
ไปเขาฮอตตัว
กิน
ไปไม่กิน
เกี่ยวเกี่ยวมาดิ
ไปเขาฮอต
ไปฮอต
ไปเขาฮอตเร็วๆหันหัน
ไปฮอต
เขาฮอต
ขาฮอต
กินขารถฮอตอ่ะ เขาอีกไหม
จับกิน
ว้าวนี่ไปใส่
แรงไม่พอ
ไปกู
เอา
มีใครมา
ไปฮอต
ไปกับฮอต
เอาฮอตได้เนี่ยกู
ไปสุดไปสุด
ขาฮอตขาทิมรถเขาฮอตไหม
กินคือกันแล้ว
ขาทิมเลยกินเหลือเขาไหม
เยอะยายอย่ามา
ขาทิมเลย
เลย
ขาทิม
มัน
เขา
มาอย่าไปเสียดาย
อย่าเสียดายอย่าขามันอย่าเสียดายเออ
โอ้ยอย่าง
เสมอซ้
เอาไป
มากเสมอ
ำเออแพ้ซ้ำมอสก็สองตัว
เอาฮอตเนี่ย
จับกินตัวหนึ่งเย้มันนี่น้องเห็น
เอ้ย
ไปทางนี้เนี่ย
โอ้ย
แพ้ใครเนี่ย
นี่ก้อนเนี่ย เอาอะไร เอาอะไรนี่
กินเนี่ย
กินไหน
เปียดแล้วคนไหม
ตายไปดิแวน
ไหน
เอามันสิน่าเกลียดนะเออ
กี่มันตับมันซอยเนาะ
เขาเรียกหมากยังหมากชักว่าว
อืม